นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นของข้าพเจ้าให้หมดสิ้นโดยเร็ว สาธุ